Mä tiedän. Ihan oikea. En usko. No niin, ei, äsken sinä juoksit se, mutta vaan. Ota Petu lisää toi huone. Vai äiti tuoda? Onko sun unikaveri? หนาวเด้อ เอาผ้าห่มให้เด็กๆ ก่อน เป็นสาวแล้ว นอนนำแม่เด้ นอนนำเอื้อย เอานี่ นุกุ พี่เอเว รั่วนะ ยังดังปองแปงแปง Haluatko suklaa? Haluatko suklaa? ฮาลัวไหม ใครอยากได้ suklaa อยากได้ช็อกโกแลต suklaa กินของหวานได้ถ้ากินข้าวแล้ว Tule hakemaan. โอ้ย โอ้ย มันดังปองแรงปองแรงอยู่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อีก 5 นาที 2 ทุ่ม ให้กินนะ เดี๋ยวช็อกโกแลตให้กิน เพราะว่ากินไอศกรีมไปแล้ว เอาอะไร เดี๋ยวแม่แกะให้ แม่แกะให้ Onko leikata hiukset? โอ้ย ฮะ Suklaa on kaappi toi ylhäällä kaappi. Ota pouda, ota tuoli sitten kiipeä sen näkyy. Eve. Toisen ovi. Joo, joo, tämä ovi. Joo, ylhäällä kaiva. Löytyykö? เอามาให้น้องด้วย เดี๋ยวแม่เอาใส่ให้ แบ่งให้พี่กินด้วย อ่ะ ช็อกโกแลต Mitä se on? เอ้ย อย่าเทหมด เอ้ย เจ้าของก็แบ่งไว้กิน เพื่อนนี่หยังก็ องุ่นน่ะ ลูกองุ่นน่ะ บ่แม่นแล้วเขาเจ้าเคลือบช็อกโกแลต อันนี้ อ่ะ โซเฟีย เอาไปพี่โซเฟียไป นะ เอาไหม ต้นดู สวัสดีค่ะ ครีมเข้าใจ เอเวลินา แป้นนี่ คุณนั่งแบบ หลานสาว หลานสาว เอเวลินา สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า Moi moi. Moi moi kaikille. Moi แปลว่าสวัสดี Moi. พี่ใหญ่ หาขนมซอยหลาน เอ้ย ซอยลูกให้หลาน หนาเนียนดีว่ะ ไต่ไฟ อย่างท่านตัว ท่านตัวดู พี่ถามว่า เอากล้ากินเครื่องบิน ตอบสิ โซวิเล็กก็เสียง ท่านตัว ท่านตัว แม่งเอียงข้อบ่ได้ค่ะ อร่อยไหม แซ่บไหม อร่อยครับ Herkkuja. นี่ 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 น้องแมบ นี่ น้องแมบ <laughs> สั้นตะเรียนน้องแมบ แต่แมบก็บ่โดงแมบลูกฝรั่ง Mitä kuuletaan?
Mitä tää prive?
Ota mun toi. Tuu tänne.
38 cents would have been fine. 39 is too much. I know, that's what I'm saying. And since McDonald's colors are
อ๋อ Toi. Toi puhelin. Kun ei kortti, se ei pysy ladataan mitään. Ei saa ilman numero. เขาถามว่ามันคือหยังหั่น ข้อยใช้ซิมอัน ซิมบ่ได้ลงทะเบียนนะ แบบว่าใช้แล้วก็แล้วหมดจั่งซี้นะ ตอนนั้นมื้อนั้นข้อยไปใช้เครื่องหนึ่ง
Oh, his hands are stuck in the Viking hat. Oh, no.
สวัสดีค่ะ ดึกแล้ว ดึกแล้วเราก็จะอาบน้ำกันไหม ไม่แน่ใจนะคะ เพราะอาจจะเป็นมื้ออื่นก็ได้นะ แม่ข่อยมีไฟฟ้าแล้ว แต่บ่มีไผเฮ็ดให้ลาว สิโทรมาหาลูกหาหลานเฮ็ดบ่ได้ สั้นตัวอันนี้ อันนี้ กินของหวานหลายๆ มา เดี๋ยวก็เสียนกระโดดได้บ่เนี่ย น้ำตาลมันดีด น้ำดีดนะ Onko makea sokeri? Lapsi syö paljon yöllä valvoo. ถ้าเด็กน้อย แต่มันก็จะส่วนหลายเนาะ ถ้ากินของหวานหลายยามคืนจะบ่นอนนะคะ มันมีพลังจั่งซี้นะ มันบ่นอน หลานเรามันกินช็อกโกแลตหลาย โดดอยู่เบิดคืน โอ๊ะ ขาเป็น น่าเป็นนะเดี๋ยวนี้ Missä?
Äiti.
นี่แต่ เห็นไหมแม่บอกว่านั่งกินดีๆ อย่าทำแบบนี้ เอาหยิบใส่นี่ เอาใส่นี่ Kappale, älä ota pöly. แม่งวกยากอยู่ มา มา มากินช็อกโกแลตมันข่อย วันนี้ตัดเล็บเรียบร้อยหมดแล้ว เก็บไว้มันสีนะ เป็นแบบนั้น น้ำตาลก็ต้องกินมั่ง ความหวานก็ต้องกินมั่ง มันบ่กินน้ำตาลเลย แม่นบ่ สวัสดีค่ะ เหมือนใหม่เลย ใหม่ ใหม่เมืองขอน สวัสดีค่ะ ดื้อดื้อเด้อ ไปพ้อกันกับลูกชายน้องใหม่ จักไผเป็นไผ ดื้อแฮง เลยไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
What?
นี่ก็ติดเกมดูเกมมันเนี่ย เกมนี่คนเด็กน้อยมันฟินเบิ่งหลาย ยอดวิวนี่บ่ฮู้จักจักล้าน หลายร้อยล้านวิวอยู่ มันก็มีประโยชน์เด้ บ่แม่นแบบว่าติดงอมแงมแบบว่าไร้สาระ เหมือนว่าพัฒนาการจั่งซี้นะ น้อยเฮ็ด เขาเฮ็ดตามซี้นะ มันบ่ได้ผิดอิหยังซี้ เป็นไงมั่งที่ขอนแก่น โอ้ย ใหม่ แม่สิเว้าให้ฟัง ซื้อเลขบ่กลับ ซื้อกับโทรจากฟินแลนด์ไปซื้อที่ขอนแก่นเลยนะ บ่ใกล้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตี 1 แล้วแม่นบ่ ไม่ใช่ น้องแนททำอะไรอยู่ น้องแนทสุดที่รัก ภรรยาสุดที่รักของน้องใหม่เมืองขอน ชีวิตเป็นของเราใช้มันซะ แม่นกสวัสดีค่ะ คิมคิมเข้าใจ สวัสดีค่ะ ละไมคนรักสัตว์ ลูกสาวลูกชายน่ารัก สวยหล่อมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เหงาเด้ ถ้าลูกอยู่นำข่อยทุกมื้อสิ ข่อยสิบ่เหงาเด้ ข่อยสิแฮปปี้มากเลย ปากข่อยสิจ่ม ช่วงนี้ <laughs> จะเล่าให้ฟัง ช่วงนี้สัมภเวสีมาบ่อยๆ ในเพจ เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ข่อยแฮงด่าคนบ่เป็นอยู่ ไม่ มานี่นะ บังเอิญนามสกุลพี่น้องไหม มาถามนะ ถามเยอะด้วยนะ เพราะว่าไลฟ์สดใน ถ่ายทอดสดในยูทูบอะนะ ในยูทูบเลยนะ มันก็มาแบบว่า เจ้าพยาบาล คุณย่าเอิ้นผู้บ่าวหน่อยมาก เขาก็สั้นตุ่ม หัวมันหนาฮารัว เอาก็หัวมันหนา เอาซบบิตุเล่รู้ ก็สุกิน กูเต้นนี่ เร็วๆ พยาบาลนิสัยพยาบาลบ่มาเข้ากล้องแม่ดอก มาขึ้นกล้องให้ด้วย ชนนิพา สวัสดีค่ะ กิตติยา สวัสดีค่ะ บัวเขียว ยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ 6,300 ผู้รับชม สามมื้อเรียงกัน ข่อยไล่ มีพวกว่ามาป่วนข่อยว่า ข่อยบ่ได้แบบว่าสูน แต่ข่อยเป็นคนปากไวอะนะ <laughs> สุดหล่อตั้งใจดูทีวี แม่น คันได้เบิ่งโทรทัศน์บอก โอ้ย ลูกข่อยฮักข่อยหลาย แต่ละคนหั่นน่ะ รักแม่มาก มื้อนี้ป่วนเอาของเล่น Santtu, huomenna me hakee lelu niin. Tuu tänne, joku sano. Santeri, joku sano, kun Santeri haluaa lelu, tuu tänne, huomenna varmaan sai. Joku FC lähtee sun palkinto. สวัสดีครับก่อน ทำดีๆ ก่อน Mitä me sopittu huomenna? Mitä sun nimi on? Istu, nätisti. Nätisti. ไม่ ไม่ Ei kukaan näe sua. Katso kamera. กิตติศักดิ์ เขาชื่อภาษาไทยนะ กิตติศักดิ์ ตามบัตรประชาชนเขา กิตติศักดิ์ Santeri กิตติศักดิ์ เขามีสองชื่อ พานิช พานิช พานิชัด พานิชัดเนาะ มันบ่ ของหวานอะไรมื้อนี้มา เบิ่งสิ พอแล้ว หวานแฮง เอา Santtu. Näytä. Santtu. Heidän kysy, mitä sulla tämmönen kumpi. Mitä tämä on? Armeija vai? Oh, mitä se on?
Se on viikinki.
No niin, istu nätisti ja näytä. Thaimaassa ei ole tämmönen. เร็วๆ ทำให้ดี Mitä se on?
En minä tiedä, joku viikinki juttu.
มานี่มา โอ๊ย ตาย
There's no way it's gonna work. You don't have time. It's done for. Oh no. No, it's the same.
มานี่ก่อน มานี่ก่อน Joku ota kuva. เร็วๆ มานี่ มานี่ มานี่
What is this? Oh, that is sick.
เย้ เย้ น้ำเมาน้ำตาลเนี่ย เย้ กินน้ำตาลหลายมันบ่นอนดอกมื้อนี้นะ อีหลี ลองเด็กน้อยกิน มื้อใดมันกินของหวานหลายๆ หัวค่ำนี่ มันบ่นอน เย้ เมาน้ำตาลแล้วเด้อ เฮ เฮ เย่ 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 Pidä kiinni. Pidä kiinni. โย่ สาวสองสาว อยู่ในห้องเห็นแม่ย่างไปเปิดประตู เขาฮู้ ไปปิดไฟทำท่านอนหลับกัน เอเวกับโซเฟีย โซเฟียน่ะลูกสาว เอเวนั่น อันหลาน 12 เอเวลิน่า 12 ปีบ่ฮึ เออ 13 ปี เอเวลิน่า เมาน้ำตาลคุณย่ากับ แม่น แม่น บ่ แม่นอีหลี อีหลีเด้ คนฟิน คนฟินเขาก็เว้าเด้ พอตอนค่ำมาเขาจะบ่ให้เด็กน้อยกินพวกช็อกโกแลตหลาย มันบ่ยอมนอน มันนอนยากสินะ มันสิม่วนน้ำตาลน่ะ อันนี้เรื่องจริงที่ฝรั่งเขาเว้าเด้ บ่แม่นเรื่องตลกเด้ อีหลีเลย หลานพ่อใหญ่ผัวข่อยนี่ มื้อใดมันกินช็อกโกแลตหลายนั่น เที่ยงคืนมันก็บ่นอน มันเล่นอยู่หั่น อีหลี อีหลี อันนี้ อันเขาบ่ได้เว้าตลกเด้ เป็นเรื่องจริงเด้อ น้ำตาลน่ะ โซเฟียชื่อไทยชื่อหยังจ้ะ โซเฟียชื่อภาษาไทย <laughs> ลูกชื่อหยังเนาะ <laughs> ให้ข่อยคิดกันนะ ขวัญกมล โซเฟีย ขวัญกมล ขวัญกมลนี่พ่อใหญ่พร พ่อใหญ่สมพร พ่อข่อยน่ะ เป็นคนตั้งให้ สั้นตูนี่ แม่ของอัน อุ้ยอ้ายแดกโลดน่ะ เป็นคนตั้งให้ กิตติศักดิ์ ลูกคนต่อไปเดี๋ยวข่อยสิอัน ให้หมู่เจ้าอะไรซอยตั้งชื่อให้น่ะ ลูกคนต่อไป ข่อยสิขอกำลังใจจากหมู่เจ้า เสียงหลายๆ คนนี่ล่ะ ตั้งชื่อเด้อ ถ้าเบิ่งก่อนฮู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เดี๋ยวสิบอกดอก บ่มาซอยข่อยตั้งชื่อลูกแน่ ผู้ใหญ่บ้านไปไสมื้อนี้ กลับบ้านบ่ ไปกับใครหลายคนใช่ไหม เมาน้ำตาลนี่เป็นเรื่องอีหลีเด้ เพราะว่าคนฟินก็ต้องคอยมาอยู่หลายปีแล้ว เขาก็เว้าคือกัน เมาน้ำตาล เมาน้ำตาลหมายถึงกินพวกของมีน้ำตาล ของหวาน หรือจั่งซี้นะ ของที่มีน้ำตาลน่ะ เด็กน้อยมันจะมากินช็อกโกแลตเนาะ ช็อกโกแลต หรือว่าของไอศกรีมจั่งซี้ ถ้ากินตอนกลางเว็นบ่เป็นหยัง ถ้าว่ากินตอนเริ่มสิค่ำมาน่ะ ถ้ากินหลายเกินประมาณจั่งซี้น่ะ ดีดค่ะ ดีดน้ำตาล อีหลี อุ้ย โทษนะจ๊ะ เอี่ยมลูกกินอิ่มแฮง บ่เชื่อลองจะให้ลูกหลานกินน้ำตาลหลายๆ เบิ่งนะ บ่เชื่อเด้อ มันบ่นอนอีหลีเด้ มันนอนแบบ มันบ่นอนง่ายจั่งซี้นะ มันก็สิแบบบ่ายเบี่ยงเล่นนั่นเล่นนี่จั่งซี้นะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เชิญผู้ใหญ่บ้านเข้ากล้องหน่อยค่ะ คุณย่า ใส่ผู้ใหญ่บ้านเขายังไม่เห็นเลย ลูกเขาอยู่ไส อยู่นี่บ่ ลูกข่อยน่ะบ่มาจอบซื่อ บัดขึ้นกล้องกับผู้อื่นน่ะ ขึ้นกล้องดีดีดอก เข้ากล้องกับผู้นั้นผู้นี้นะดีดี แต่ของแม่น่ะไม่ทำ ไม่ทำแบบนี้ ย่านาริตะตอนนี้อยู่ไหน อยู่ที่ฟินแลนด์ค่ะ อยู่จังหวัดลาติ เอ้า เป็นหยัง อยู่จังหวัดลาติจ้ะ หนาว หม่องนี้บ่อะไร ห้องนอนน่ะเย็น แต่ว่านอนห่มผ้าแล้วก็แล้ว นอนดีพร้อม สองคนเล่นติ๊กต็อกในห้อง นี่เบิ่งว่าทันนี่ ผู้ใหญ่บ้านไหน เชิญ โอ้ย ทิติวุฒิบ่ อะ เด็กขอยากปานนั้นติ